เอาละครับสำหรับตัวสปิริตนะครับผมจะใช้ perk รักตัวกลัวตายนะครับเพลงกล่อมเด็กนะครับผม กลืนกินความหวังนะครับแล้วก็เสียงแหบดังนะครับส่วนไอออนเสริมนะครับผมจะเอาเพิ่มระยะเวลาการหลอน แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จนะครับผมเอาละอันนี้ก็เพิ่ม โบนัสแต้มของบูชายันไปนะครับ ลานเก็บของเก่านะโอ้โหโทเทมไฟอยู่ตรงนี้ โอ้ยังไงมันก็เจออยู่แล้วเนี่ยตรงเนี้ย มาดูกันนะครับผมเราจะได้ใช้หรือเปล่าคืนกินความหวังโอ้โหแล้วเซอร์อยู่ใกล้ขนาดนี้ เอาไปทางไหนวะทางนู้น ไปทางขวาแล้วปะ เนียนจัดเลยอะ ผมหลงเองแล้ว น่าจะมีสองตัววะเนี่ยตรงนั้น โอ้ปั่นไว้ลึบเลย อยู่ใกล้ๆโทเทมไฟแล้วด้วย น่าสงสัยมาก มันอ้อมไปทางขวานะครับทางซ้ายแล้วตอนนี้มันอยู่ทางซ้ายแล้ว เนี่ยมันวิ่งไปทางซ้ายอ่า ผมก็สงสัยว่าจะมีสองตัวหรือเปล่าตรงนี้ โดนดิ ไปเก็บไปก่อนคนหนึ่ง ตามเลยครับผมเราจะได้ยินเสียงเจ็บอยู่แล้วนะ นี่ไง ใส่ perk นี้มาฟังเสียงเจ็บนะครับผมว่าแต่เขาปั่นกันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง เอากระทืบเครื่องแรงมานะเอาไว้คุมเครื่องได้ ถ้าเกิด perk เรา กลืนกินความหวังเราโดนทำลายเนี่ย เราก็ยังคุมเครื่องได้อยู่ มีตัวนะครับ อ่ะ ออเด็ด ได้ทีนึงแล้วเนี่ย ช่วยกันแล้วหนึ่งครั้ง สวย ฟังเสียงเอานะครับ ออกมาแล้ว เอาใช้ตายากนะครับเนี่ย มีคนแอบตู้ครับ เอาคนแอบตู้ก่อน เอาละแขวนคนแอบตู้เลย เอา perk ตันตู้มาหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ลืมอ่ะ อีกาขึ้นแล้วจะตันไม่ได้แล้วครับผม เอาละผมตามคนเจ็บก่อนนะจะได้เจ็บกันทั่วหน้าตอนนี้ เราได้ยินเสียงเจ็บอยู่แล้วนี่ เสียงเบาเหมือนกันนะตัวนี้ เอาละ อันนี้โดนแน่ ไม่นานครับตรงนี้ หลอกไฟไปหน่อย นั่นแหละ เหลืออีกหนึ่งโทเค็นเราจะโหดแล้วนะครับผม ระหว่างนี้เราฟังเสียงเครื่องไปด้วยนะ อ่า โอเค เราโหดจัดแล้วครับตอนนี้ ตามคนไม่เจ็บก็ถือว่าดีอะ โอ้ย มีคนเจ็บอยู่บนรถครับ ได้ยินเสียงอยู่นะ ยิ่งอยากฟันคนไม่เจ็บอะ เพราะมันคุ้มกว่านะครับ ได้ คนนี้ไม่โดนแขวนเลยมั้ง ฟังเสียงเครื่องต่อครับ เราต้องคุมเครื่องนะ แล้วก็แวะไปดูโทเทมด้วย อ่า มีรอยเท้า รอยเท้า มีคนเจอโทเทมแล้ว ต้องปิดปากมัน ถ้ามันตี้เดียวกันนะมันมาทำลายโทเทมแน่นอน ฟังเสียงเอาครับ โดน แขวนตรงนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ย มีคนอยู่ข้างหน้า มันรอช่วยนะ ตีกันเลย โอเคครับ เฮ้ย นี่ก็ใช้ไปเริ่มจะคุ้มนะครับผม ผมอยากโมลีสักรอบหนึ่งก่อนนะ ค่อยโดนทำลายอ่ะ ไม่งั้นไม่คุ้มเท่าไหร่ อีกรอบหนึ่งเราก็จะได้แล้วนะครับผมโมลิ แต่มันเห็นโทเทมกันสองคนแล้วอ่ะ เพิ่มเครื่องนะครับ ตามเลย มีคนเจ็บอยู่คนนึงเราน่าจะได้ยินเสียงอยู่ อ้าว อย่างนี้โมลิได้ครับ อ่า นี่ไง เอากันเลยคนเนี้ย เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะ โอเค ต้องคอยฟังเสียงนะครับผม เดี๋ยวอีกตาหนึ่งผมจะเล่นพ่อของลินนะครับผม ก็คือโอนินั่นเองนะครับ เอาตรงๆระหว่างพ่อกับลูกนะผมให้เครดิตไปทางลูกนะครับผมเล่นเยอะกว่าเยอะเลย โอ้นี้นี่ผมเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ โอ้ยเรียบร้อย มันทำลายโทเทมนะครับอันนี้ผมตามเลือดมานะเห็นเลือดอยู่เมื่อกี้ ดีนะได้โมลิคนมาคนนึงละ ถือว่าคุ้มอยู่ครับ ตอนนี้เกมแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุมได้แล้ว อ่ามีเสียงคนเจ็บด้วยตรงนี้ คนนี้มีสปินนะครับเนี่ย ขอทำลายเครื่องก่อนนะ อ่ะไปช่วยกันแล้ว ได้ยินเสียงอยู่นี่ไง นี่ คอเด็ดตัวนี้ คอเด็ดตัวนี้มีไดฮาร์ดมั้ง เอาละใช้เลย เราฟังเสียงเจ็บเอา นี่ไง ล้มเพื่อ ล้มทำไมเนี่ย เอาโอ้โหช่วยไม่ดูเลย ช่วยไม่ดูอย่างนี้ ได้ไม่นานครับอ้าวโอ้โหติดกันเยอะอย่างนี้ หวานหมูผมเลยอะ มันข้ามไม้อะ นี่ไง ตายคู่เลยอย่างนี้ช่วยอย่างนี้ เครื่องปั่นเสร็จไปเครื่องเดียวเองนะครับเนี่ย อีกคนนึงเจ็บอยู่เราเราฟังเสียงเอาได้นะ อ่ามันช่วยแล้วครับผมสองคนนั้น คนนี้น่าจะตายแล้วนะ นี่น่าจะรอบสามแล้ว อ่าเรียบร้อย ผมยังไม่เจอท่อเลยนะครับผม ตอนนี้ท่อน่าจะยังไม่เกิดใช่ใช่ใช่ท่อยังไม่เกิดนะครับ อ่ะ ผมไม่ได้เอาฉงนมานะครับผมอาจจะโดนวนได้หลายรอบอยู่ตรงนี้ ได้หลายรอบอยู่ครับตรงเนี้ย ไม่เป็นไรครับ เหลืออีกสี่เครื่องนะ ยังไงผมก็ อ่าฮิวเสร็จแล้วด้วยผู้ชาย โอเค ตามรอยเท้าไปนะครับ ยังไงเขาเหลือสองคนเขาปั่นกันยากอยู่แล้วครับตอนนี้ โอเค อ๋อ ตัวนี้นี่หว่า ตัวผู้ชายตายแล้ว อ่า จะเล่นตรงนี้เหรอ มันยังสั้นนะ อ๋อ ไปเล่นตรงนู้น โอเค ตรงนี้ก็เล่นได้อยู่ครับ ต้องลงไม้แล้วรอบเนี้ย โอเค สวย โอ้ ตรงนี้ นี่ไง ผมคิดว่าอาจจะเก็บไปได้สี่คนนะครับผม เพราะท่อยังไม่เกิดอ่ะ มันน่าจะไม่ปั่น แล้วก็พอผมแขวนปุ๊บตายคนนึงเนี่ย ท่อถึงจะเกิดนะ ท่อเกิดแล้วท่อก็เปิดเลย ผมอาจจะไม่เจอท่อก็ได้ ไม่เป็นไรครับ รอดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ว่าเอาเวลาที่เสียเนี่ยไปเล่นเริ่มเกมใหม่น่าจะคุ้มกว่า อ่ะ เจอละ โอเค เราตามคนไม่เจ็บดีกว่านะ นี่ไง มีสปรินต์คนนะ ขอไปดักหน่อยนะครับ เฮ้ย ฟังเสียงเท้าเอา โดนแล้วหนึ่ง โอเค พอเขาเจ็บแล้วเราก็ฟังง่ายหน่อยครับ โดนแล้วอย่างเงี้ย โอเคครับ ผมแขวนเลยดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาผมว่า คือเก็บสีมันก็ดีครับ แต่ว่าเอาเวลาไปเริ่มเกมใหม่น่าจะโอเคกว่านะ แล้วเราอ่ะมีสิทธิ์เจอหลุมมันก่อนได้ไง นี่ไงผมเจอมาแล้วผมเจอแล้ว เห็นแวบๆเห็นแวบๆนี่ไงหนึ่งที จังหวะนี้ถ้าเขาเปไม้เนี่ย ผมก็ไอ้นี่เลยนะครับเนี่ย อ่าเขาเปไม้แล้ว เขาเปไม้แล้ววิ่งฉีกเนี่ย เขาอาจจะเจอหลุมก่อนผม ตอนนี้เขาคงหาหลุมเหมือนกันนะ โอเค เราฟังเสียงเจ็บเอา เขาวนในบ้านครับ ทางนี้ นี่ไง โอเคครับ อ่า จบไปนะครับ สำหรับตัวลูกมันนะครับ ตัวลินนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูตัวโอนี้บ้างนะครับผม บอกไว้ก่อนนะว่าโอนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม สำหรับ perk เซตนี้ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับผม สำหรับตัวโอนินะครับผม ผมก็จะเอาแฮกรูนไปนะครับ แล้วก็สวิตช์ของคนตายนะครับผม perk ของตัวใหม่นั่นเองนะครับ คือเวลาเป้าหมายมาเนี่ย เราแขวนเป้าหมายปุ๊บมันจะครอบเครื่องนะครับ เอาหมูไป เลือดเยอะๆ แล้วก็ฉงนไปนะครับผม การจุกนะ แล้วก็เอาระยะเวลาโลหิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก ก็ระยะเวลาโลหิตเพิ่มขึ้นปานกลางนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันทับกันหรือเปล่านะ ผมเอาไปเผื่อไว้นะ บอกไว้ก่อนผมไม่เคยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ เล่นน้อยมาก เอาละครับผม อยู่ในทุ่งเหม็นเน่านะครับ มา เริ่มกันเลย วันนี้นี่ถ้าเกิดเราเริ่มเกมเร็วเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าด่านนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ มันโล่งมาก โอ้โห โทเทมเราอยู่ตรงนี้ อยู่ระหว่างเครื่อง ยังไงเขาก็เจอโทเทมอะแฮกรุ่นผมโดนทำลายต้นเกมแน่เลย ตัวนี้ก็เดินเกมช้าหน่อยนะครับผม บวกกับที่ผมแบบว่าไม่ค่อยเล่นตัวเนี้ย ป่านนี้เขาปั่นกันไปครึ่งนึงแล้วนะ ถ้าเขาอยู่ด้วยกันอะมีครับตรงนี้ โอเค สองคน อ่า ได้หนึ่งที โอ้โห ปั่นเสร็จไปแล้วครึ่งนึง ตรงนี้อีกครึ่งนึงอีก อ่า สวย มาเอาไปแขวนกันเลยนะ เสาอยู่ตะไกลเลย ตรงนี้ไม่มีเหรอ ผมเอาแฮกรูนมาเพราะผมจะได้ไม่ต้องกระทืบเครื่องนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันเดินเกมช้าอยู่แล้วอะถ้าต้องมากระทืบเครื่องอีกก็ เสียเวลามาก คือคุมเกมยากเหมือนกันครับตัวนี้ เน้นไล่นะ โหเครื่องนี้ก็จะเสร็จปั่นกันเร็ว โอ้โหเสร็จแล้วด้วย ตีสุดยอดเลยครับ ตีนี้ ผมอาจจะไม่เก็บสีนะ ผมมาเล่นให้ดูนะครับผม มันเป็นพ่อกับลูกกันนะ ผมก็อยากจะเล่นมานานแล้วสองตัวนี้ อ่า เราจะตีได้ไหมเนี่ย โอเค สวยได้หนึ่งที โดนอีกหนึ่งทีอย่างเงี้ย ไม่เงี้ย เฮ้ย นี่เป้าหมายนี่หว่า แล้วเราเต็มแล้วนะ คือผมไม่มีบาร์บีคิวนะครับ ถ้าเกิดมีบาร์บีคิวนี่จะดีมากเลยนะตัวเนี้ย โทเทมไฟอยู่ตรงนี้ ผมว่าอีกสักพักโทเทมแตกอะ อ่ะ ไปหาคนกันเลย โอเค เครื่องนั้นโดนคุมแล้วครับผม เครื่องที่เป็นสีขาวอะ เอาไปเช็คเครื่องอื่นก่อน วนๆมาดูครับ นี่ไงมันเสียเวลาตรงนี้ครับ ถ้าเกิดมีบาร์บีคิวนะ โอ้โห สุดยอดเลยอะ แต่ผมไม่มีไง วนหาไปครับผม นี่ผมเอาเพิ่มระยะเวลามานะ นานสุดๆอ่ะ อันนี้ไงเจอเจอเจอ ไม่แม่นนะครับผม ผมไม่ค่อยเล่นตัวนี้ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่า ผมเอาปากข้าวโพดแล้ว กระโดดหน้าต่าง ตามยากครับในบ้านอ่ะ เพราะว่าผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวถ้าหมดนี้ผมพอไล่ได้อยู่นะ โอเค ไม้บ้านฟ้าหมดแล้ว แต่เขาปั่นกันเร็วมากนะครับผมบอกก่อน เผลอๆอาจจะรอดสีด้วยนะ ตรงนี้มีไม้เล่นนะ ผมเจอคนเจ็บอยู่ทางโน้นผมไปซ้ำเนี่ย เอ้า หายแล้วเหรอเนี่ย เอาละ โอเค คราวนี้เขารีบล้มไม้เลยนะ เรามีฉงนตรงนี้เล่นได้ อ่า เขาไม่เล่นนะ ไม้หมดตรงนี้ โดนหนึ่งที ลุงบิวเนี่ย เราเก็บเลือดไปด้วยนะครับผม หนึ่งที อ่า เสร็จไปเครื่องนึงแล้วอ่ะ เหลือสองเครื่องเอง อุ้ย ไดฮาร์ด ชงนมากัน ลมไม้ เลือดอยู่ตรงนี้เต็มเลยนะผม เสียเวลามากครับผมลุงวิว ไป เขาน่าจะทำลายโทเทมผมอยู่มั้ง โอเค ไม่มีคนเห็น ต้องฟังเสียงเอาเหมือนกันนะครับ อ่า เจอตรงตัว อย่างนี้โดนครับ อย่างนี้โดน โอเค แขวนเบสเมนต์ได้เลยนะเนี่ยตัวนี้ เราใช้คุ้มครับผม หาต่อ โอ้โห เขาขึ้นไปบนนั้น เดี๋ยวผมจะเสียเวลาเปล่านะครับ ผมไม่ไล่ดีกว่า หาไปแขวนดีกว่าครับ เอาละ แขวนเบสเมนต์เลย เบสเมนต์ไม่มีไม้ด้วยนะ เขาปั่นค่อนข้างคุมโซนกันเลยนะ อุ้ยเลือด อืม ยอดมากลุงคนนี้ไม่ยอมฮิวนะครับ ตอนนี้น่าจะไดฮาร์ดใช้ได้แล้ว อ่า ผมใช้ฉงนไปแล้วนะตรงนั้นอะ นั่นแหละ ไดฮาร์ดเด้อ่า นั่นแหละ อ้าว คนนั้นปล่อยนะครับผม เกมง่ายเฉยเลย แต่ผมก็ยังประมาทไม่ได้นะ โทเทมไฟอยู่ฝั่งนู้นด้วยป่านนี้เขาเสร็จกันแล้วเนี่ย ผมไปตามเก็บเลือดกัน ทุกหยดมีค่านะครับผม โอ้ยเลือดหมดแล้วแน่เหลือนิดเดียวเอง ขอหน่อยนึง อ่าเจอคน ไม่มีไม้แล้ว โอเคเราพุ่งได้แล้วนะตอนนี้ อ้าวอย่างนี้โดน เราหายคนหนึ่งก่อนดีไหมเนี่ย เอาคุมเครื่องก่อนครับ เดี๋ยวมันจะปั่น มันปั่นเสร็จอีกเครื่องหนึ่งนี่ โอ้โห เรานี่ ยากเลยอะ เอาช่วยแล้วครับผม ช่วยแล้ว อย่างนี้เราไม่ต้องไปหาแล้ว โอเค ลงบิว โอ้ย ไกลไป นี่ต้องโดนคนหนึ่ง โอ้บอลไทม์ นี่ไง ไปต่อครับ มีคนปั่นแน่นอน นั่นไง ลอรี่ โอเค ลอรี่ ง้างขู่ง้างขู่ เดี๋ยวผมจะง้างขู่นะ จริงเราจะหมดแล้วล่ะ เดี๋ยวให้มันใช้ไม้นะครับผม นี่นะมันจะคอมโบกันนะครับผม เปิดคุมเครื่องกับแฮกรูนนะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ทำลายเนี่ย มันก็จะลดไปเรื่อยๆเลย นี่ไง โอเค ถือว่ายื้อมากครับผม ถ้าเกิดว่าเราเล่นอย่างนี้นะ ถ้ามันลุมปั่นกันนะโห หัวยุ่งเลยครับ ดูดเลือดไปเรื่อยๆครับผม เอาละ ไม้ไม่มีครับตรงนี้ เราชงนไปก่อนเลยนะ อ่า มันกลับไปเล่นตรงนู้นนะครับผม มีไม้อยู่แผ่นหนึ่งมั้งตรงนี้ เอาละ นั่นแหละ แขวนเลยครับ ถ้ามีบาร์บีคิวนี่ โอ้โห ผมไม่ต้องมาหา เจอรอยเท้าครับผม อ่า โดนดิอย่างเงี้ย มันไม่เห็นเราหรอเนี่ย อีกคนนึงครับผม ช่วยหรือเปล่านะ ไม่ได้มาช่วยครับผม น่าจะไปดึงลุงแล้วตอนนี้ อ่ะ ดึงลุงแล้วด้วยนะ นี่ไง โอเค หมดพอดีครับผม เราปล่อยให้ลุงเขาไปช่วยกันนะครับผม เอาละนี่เฟสสุดท้ายของคนนี้แล้วนะ เป้าหมายของเรา แล้วก็คุมเครื่องไว้ก่อนครับผม เหลือสองคนแล้วก็คุมง่ายแล้ว โอเค เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าได้คนหนึ่งผมก็แขวนเลยนะ หลุมมันเกิดแล้วล่ะผม แต่ว่าผมไม่แบบว่า ขี้เกียจหานะ โอเค ไปหาพวกเขากันเลย อยู่แถวนั้นแหละ ดีมากเลยนะที่เขาไม่เห็นโทเทมกันอะ ไม่งั้นนะ เผลอๆเขาล่อสีแล้ว โอเคครับ เจอรอยเท้าครับผม เจอลุง ไม่ใช่นี่หว่า เจอลอรี่ เรามีชะงนนะตรงเนี้ย แต่เราโหมดนี้ก็คือตียากอยู่ครับ ถ้าโหมดธรรมดาได้เจ็บหนึ่งแล้ว น่าจะหมดก่อนนะเราอะ โอเคครับหมด หมดเราก็ไล่ธรรมดานะครับผม โหเลือด อ่า จะหงวนไป อ้าว อย่างนี้โดน ไม่ทันครับผม ขอไล่เก็บเลือดหน่อย เอาละ ผมแขวนเลย ขอเก็บเลือดให้เต็มนะผมจะได้พุ่งไปฟังเสียงหลุมนะ เออคนนั้นน่าจะเจอหลุมแล้วล่ะ เราได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแหละ เอาละ ค่อยๆฟังเสียงหลุมไปตามแมสนะครับผม ในบ้านไม่มี โอ้หลุมอยู่ตรงนี้ อ๋อมันมันล้มไม้นะครับเมื่อกี้ โอเค